อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไม่ได้เริ่มต้นจากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เขามาจากพื้นฐานที่เรียบง่าย และเผชิญกับความท้าทายมากมาย ในช่วงต้นชีวิตเขาเคยถูกมองว่าเป็นนักเรียนที่ล้มเหลว แต่เขามีความรักในวิทยาศาสตร์ และไม่เคยหยุดเรียนรู้ การพัฒนาตัวเองของไอน์สไตน์คือการไม่ยอมแพ้ และการมีความตั้งใจในการค้นหาความจริง เขาใช้ความท้าทายเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เขาสร้างผลงานที่เปลี่ยนแปลงวิทยาศาสตร์ไปตลอดกาลเพราะเขาไม่กลัวที่จะล้มเหลวและมองไปข้างหน้า ที่ไอน์สไตน์เราเชื่อว่าความสำเร็จเริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้และปรับตัวอย่างไม่หยุดนิ่งคือกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมาย พัฒนาตัวเองทุกวันเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น ความสำเร็จไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงความล้มเหลว เริ่มต้นวันนี้แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในอนาคต แต่เป็นการเรียนรู้และเติบโตจากมัน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์